นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา ยถาพุทโมนะ